Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว พระคัมภีร์มีสิทธิอำนาจสูงสุดเหนือทุกสิ่ง 2 ทิโมธีบทที่ 3 ข้อที่ 16 พระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้า และเป็นประโยชน์ในการสอน การตักเตือนว่ากล่าว การแก้ไขสิ่งผิด และการอบรมในความชอบธรรม พระคัมภีร์เป็นพระวจนะคำของพระเจ้า พระเจ้าได้ดลใจผู้เขียน 40 คน ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ตลอดช่วง 1,500 ปี เพื่อบันทึกแผนการของพระเจ้า ตั้งแต่สร้างโลกจนถึงแผ่นดินโลกใหม่ บันทึกเรื่องของความรอดสำหรับมนุษย์ บันทึกเรื่องการดำเนินชีวิต เป็นเกลือและแสงสว่างในโลกนี้อย่างไร สอนเรื่องการสร้างความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้า เรากับผู้อื่นอย่างไร และบันทึกเรื่องชีวิตหลังความตายจะเกิดอะไรขึ้น พระคัมภีร์จึงมีสิทธิอำนาจสูงสุดเหนือกว่าทุกสิ่งในโลกนี้ เหนือกว่าองค์การสหประชาชาติ เหนือกว่าสันตะปาปา เหนือกว่าประธานาธิบดี เหนือกว่ากษัตริย์ เหนือกว่ากฎหมายของทุกประเทศ จึงไม่มีคำสั่ง คำสอนของมนุษย์ ที่จะเหนือกว่าพระคัมภีร์ได้เลย วันนี้ ความเชื่อและการดำเนินชีวิตของคริสเตียนทุกคนในโลกนี้ อยู่ภายใต้สิทธิอำนาจของพระคัมภีร์ ที่เราจะเชื่อฟังทำตามเท่านั้น หากกฎหมาย คำสั่ง คำสอนใด ที่ขัดแย้งกับพระคัมภีร์ เราไม่ยอมรับทุกกรณี ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ